ตอนที่ 3 ลักษณะทั่วไปของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียมีเนื้อที่ประมาณ 44,580,000 ตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดและได้ชื่อว่าเป็นทวีปที่มีความเป็นที่สุดและความตรงกันข้ามหลายประการ ทำเลที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปเอเชียมีที่ดินที่ต่อเนื่องกับทวีปยุโรป เรียกรวมว่ายูเรเชีย และบางส่วนติดกับทวีปแอฟริกา บริเวณคาบสมุทรไซนาย พื้นที่ส่วนใหญ่ตั้งอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร มีเพียงบริเวณหมู่เกาะอินโดนีเซียที่อยู่ใต้เส้นศูนย์สูตร อาณาเขตติดต่อของทวีปเอเชีย ทิศเหนือจดมหาสมุทรอาร์กติก ทิศใต้จดมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันออกจดมหาสมุทรแปซิฟิก และทิศตะวันตกจดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะภูมิประเทศ ทวีปเอเชียมีลักษณะธรณีสันฐานหรือลักษณะภูมิประเทศหลัก แบ่งได้ 5 แบบดังนี้ 1. ที่ราบ ที่ราบสำคัญของทวีปเอเชีย เช่น ที่ราบเมโสโปเตเมีย 2. เนินเขาและที่ราบสูงระดับต่ำ บริเวณที่พบได้แก่ คาบสมุทรอาหรับ และที่ราบสูงตอนเหนือ 3. เทือกเขาสูง ชุมเขาปามี เป็นลักษณะเด่นของธรณีสันฐานในทวีปเอเชีย เนื่องจากเป็นจุดรวมเทือกเขาขนาดใหญ่ 4. แอ่งแผ่นดิน แอ่งแผ่นดินขนาดใหญ่ที่พบในทวีปเอเชีย เช่น แอ่งทาริม เป็นต้น 5. เกาะและหมู่เกาะ บริเวณชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของมหาสมุทรอินเดีย มีแนวรอยเลื่อนและแนวมุด ต่อจากแนวหิมาลัยลงมาในทะเลอันดามัน วกลงใต้หมู่เกาะของอินโดนีเซีย เช่น เกาะสุมาตรา เกาะชวา ลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติ ทวีปเอเชียมีความกว้างใหญ่ จึงมีเขตภูมิอากาศหลายแบบ และพืชพันธุ์ธรรมชาติแตกต่างกัน มีลักษณะดังนี้ 1. ภูมิอากาศแบบป่าดิบ 2. ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตร้อน 3. ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน 4. ภูมิอากาศแบบมรสุมเขตอบอุ่น 5. ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีป 6. ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายแถบอบอุ่น 7. ภูมิอากาศแบบทะเลทราย 8. ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน 9. ภูมิอากาศแบบไทกา 10. ภูมิอากาศแบบทุนดรา 11. ภูมิอากาศแบบที่สูง ลักษณะทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติในทวีปเอเชียมีหลากหลายประเภท และเป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ดินในแต่ละเขตของทวีปเอเชียมีลักษณะที่แตกต่างกันไป ดังนี้ 1. ดินเขตกึ่งอาร์กติกและทุนดรา 2. ดินเขตอบอุ่น 3. ดินเขตทะเลทราย 4. ดินเขตร้อนชื้นและอบอุ่นขึ้น 5. ดินเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ 6. ดินเขตภูเขาไฟ และ 7. ดินเขตที่สูง น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญสำหรับการเกษตรของทวีปเอเชีย รวมทั้งเป็นส่วนสำคัญในระบบอุตสาหกรรม การขนส่งทางน้ำ การผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังน้ำ และด้านอื่นๆ แหล่งป่าไม้ ประกอบด้วย 1. ป่าเขตร้อน มีลักษณะเป็นป่าดิบชื้น มีความหลากหลายของพืชมากที่สุด 2. ป่าเขตอบอุ่น มีลักษณะเป็นป่าผลัดใบ มีฤดูชัดเจน ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน ฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว 3. ป่ากึ่งอาร์กติก มีลักษณะเป็นป่าไม้เนื้ออ่อน จำพวกสน เรียกว่าป่าไทก้า แร่และพลังงาน ทวีปเอเชียเป็นทวีปที่มีเนื้อที่กว้างใหญ่ที่สุดของโลก จึงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งแร่ที่สำคัญ เช่น เหล็ก พลวง ดีบุก ถ่านหิน น้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติ กระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆ ลักษณะประชากร ทวีปเอเชียมีประชากรมากที่สุดในโลก โดยในพุทธศักราช 2560 ทวีปเอเชียมีประชากรประมาณ 4,494 ล้านคน ลักษณะสังคมและวัฒนธรรม ทวีปเอเชียมีพื้นที่กว้างใหญ่ มีจำนวนประชากรมาก และมีความหลากหลายทั้งในด้านเชื้อชาติ ภาษา และศาสนา ทำให้มีลักษณะสังคมและวัฒนธรรมแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค ลักษณะทั่วไปทางสังคมและวัฒนธรรม การศึกษาเกี่ยวกับเชื้อชาติ ภาษา และศาสนา ทำให้เข้าใจความแตกต่างของสังคมและวัฒนธรรมในทวีปเอเชียได้ดีขึ้น ดังนี้ 1. เชื้อชาติ ปัจจุบันประชากรในแต่ละภูมิภาคมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันไป 2. ภาษา ผู้คนในทวีปเอเชียมีภาษาพูดและภาษาเขียนที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารมากกว่า 1,000 ภาษา เช่น ภาษาจีน ภาษาฮินดี เป็นต้น 3. ศาสนา ศาสนาที่สำคัญของโลกมีต้นกำเนิดอยู่ในทวีปเอเชีย ได้แก่ ศาสนายูดาห์ คริสตศาสนา และศาสนาอิสลาม มีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ ศาสนาฮินดู และพระพุทธศาสนา มีต้นกำเนิดในเอเชียใต้ ลัทธิขงจื๊อ เต๋า และชินโต มีต้นกำเนิดในเอเชียตะวันออก ลักษณะเศรษฐกิจ ลักษณะทั่วไปทางเศรษฐกิจของทวีปเอเชีย ทวีปเอเชียมีเนื้อที่กว้างใหญ่ และมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจ ส่งผลให้ทวีปเอเชียมีบทบาทสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของโลก สรุปตอนที่ 3 ลักษณะทั่วไปของทวีปเอเชีย ภูมิประเทศ เป็นทวีปที่มีความเป็นที่สุดและความตรงกันข้ามหลายประการ ทั้งมีเทือกเขาที่ราบสูง ที่ราบทะเลทราย อีกทั้งหมู่เกาะ ที่ตั้งอยู่ในเขตวงแหวนแห่งไฟ ภูมิอากาศ ดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปเอเชีย ตั้งอยู่ทางซีกโลกเหนือ คือ จุดศูนย์สูตรถึงขั้วโลก ทำให้ทวีปเอเชียมีลักษณะภูมิอากาศทุกชนิด ตั้งแต่เขตร้อนถึงเขตหนาวเย็นแบบขั้วโลก ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ทั้งแร่ ดิน น้ำ และทวีปเอเชียผลิตน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติได้มากที่สุดของโลก ประชากร ประชากรของเอเชียมีประชากร60%ของประชากรโลก สังคมและวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางอารยธรรม โดยมีการใช้ภาษาที่หลากหลาย เช่น ภาษาจีน ภาษาฮินดี เป็นแหล่งกำเนิดศาสนาที่สำคัญของโลก เช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพุทธ ล้อมรวมกันกับความเชื่อดั้งเดิมของแต่ละประเทศ ทำให้มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง เศรษฐกิจ ทรัพยากรที่เป็นพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของทวีปเอเชีย ได้แก่ แร่ธาตุ น้ำมันปิโตรเลียม สินค้าภาคเกษตรกรรม เป็นต้น